สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการละครและการแสดงบทบาทสมมุติกัน นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ ความหมายของละคร ละครหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่อง และอาจมีดนตรีประกอบ และมีผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมาย แสดงให้เห็นถึงความงดงาม น่าชม สมบทบาทการแสดง องค์ประกอบของละคร ประกอบไปด้วย 1. โครงเรื่อง 2. แนวคิดหรือเนื้อหาสรุป 3. ตัวละคร 4. ฉาก โครงเรื่อง คือการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละครอย่างมีเหตุผล ตัวละครจะแสดงไปตามเนื้อเรื่องของบทละคร ผู้ประพันธ์จะต้องบรรยายบุคลิกลักษณะและนิสัยของตัวละครได้อย่างชัดเจน แนวคิดหรือเนื้อหาสรุป คือจุดมุ่งหมายของละครเรื่องนั้น ซึ่งบางครั้งเรียกว่าแก่นของเรื่อง ตัวละครคือผู้แสดงที่ต้องมีบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละครตรงตามเนื้อหา ส่วนการวางลักษณะนิสัยของตัวละครนั้น ขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทจะเป็นผู้กำหนด ให้ตัวละครมีลักษณะอย่างไร เป็นไปตามความเหมาะสมของเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่อง ฉาก คือการสร้างบรรยากาศรอบๆที่เกี่ยวกับตัวละคร เพื่อช่วยให้ผู้ชมละครมีความรู้สึกคล้อยตามไปกับละคร สามารถเข้าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น และทำให้ละครน่าสนใจมากขึ้น บทบาทสมมุติหมายถึง การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ โดยสมมุติบทบาทของตัวละครที่เกิดขึ้นให้เสมือนจริง โดยการแสดงผ่านทางอารมณ์ ความรู้สึก สีหน้าท่าทาง การเคลื่อนไหว ลักษณะการพูด การแสดงออกด้วยน้ำเสียง ประโยชน์ของการแสดงบทบาทสมมุติ 1. สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้ทั้งผู้ชมและผู้แสดง 2. ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ 3. ก่อให้เกิดความสามัคคี ปลูกฝังการทำงานร่วมกับผู้อื่น 4. ฝึกการสังเกต 5. เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้
โอ้โหชอบเพลินเลยเรา หาอะไรกินดีกว่า
Melody, I'm always thinking in terms of do re mi.
หิวหรือเปล่าคะน้อง เนี่ยเข้าไปกินข้าวกับพี่ข้างในไหม
ไปคุยกับเด็กนั่นน่ะสกปรกจะตายมอมแม่มาเด็กอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
พาเขาในร้านมั้งอ่ะ เฮ้ย นี่ เข้ามาจริงด้วย หืมแกดูสิสกปรกโสโครกอ่ะยังจะเอามาร่วมโต๊ะด้วยอีก อี ใครมาไล่
เสียงดังกับหมู
ดูดิ มอมแมมมุมมาม กินไม่ลงอ่ะ
ใจเย็นลูกเดี๋ยวเจ็บคอ
ทำไมเขาไม่เห็นไล่ออกไปล่ะ
ก็เขาคงไม่กล้าไล่หรอกมั้งเพราะไอ้รูปหล่อเป็นคนชวนเข้ามา
เดี๋ยวพี่เอาให้น้องไปกินนมนะ ติดตัวไปกินนม
หรอ ดูสิ อืม
เฮ้ย ทำไมค่าอาหารของผมเป็นเลขศูนย์นะครับ0 บาทนะครับเขียนผิดหรือเปล่าครับผม
ไม่ผิดหรอกครับ0 บาท เพราะทางร้านของเราไม่มีเครื่องคิดเงินสำหรับเอาไว้คิดค่ามนุษยธรรมครับ
อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องจ่ายตังค์
ผมขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผมเช่นกันครับ